สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท ARIP จำกัดมหาชน ใหม่ Isuzu D-Max X Series AIS ชีวิตในแบบคุณ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตเทคโนโลยีและนวัตกรรม พร้อมด้วยการติดตามความก้าวหน้าของวงการโทรคมนาคมไทย ในรายการ Cyber City ครับ ก็เป็นประจำทุกวันเสาร์ที่เราจะกลับมาเจอกัน และเดินหน้าอัปเดตไปพร้อมกันในโลก IT ครับ วันนี้นะครับเราจะไปเริ่มต้นช่วงแรกกับการอัปเดตวงการการสื่อสารของไทยกันก่อนเลย ไปติดตามกันได้เลย จากการหารือร่วมกันของคณะทำงานร่วมระหว่างคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.และกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ICT ที่ผ่านมาเพื่อที่จะเคลียร์หรือสร้างความชัดเจนกับภารกิจที่ซ้ำซ้อนระหว่าง2หน่วยงานโดยที่ประชุมนะครับได้หารือถึงกรอบการทำงานแก้ไขกฎหมายให้แล้วเสร็จภายใน1ปีและในระหว่างการร่างแก้ไขกฎหมายนั้นก็ต้องเดินหน้าภารกิจที่เกี่ยวข้องให้ชัดเจนด้วย ขณะเดียวกันนะครับจะทำหนังสือสอบถามไปยังคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ว่าในระหว่างการชะลอการประมูล 4G ออกไป1ปีนั้นกสทช.สามารถเตรียมการเรื่องหลักเกณฑ์การประมูลได้หรือไม่ สำหรับภารกิจที่ว่าซ้ำซ้อนแรกก็คือการลงทุนเพื่อให้บริการสาธารณะที่ทางกสทช.มีแผนลงทุน 5 ปีวงเงิน 22,000 ล้านบาทในขณะที่กระทรวง ICT กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุขนั้นก็มีแผนที่จะลงทุนเพื่อให้บริการสังคมอย่างทั่วถึงเช่นกันฉะนั้นควรจะนำแผนลงทุนมาหารือกันเพื่อไม่ให้ซ้ำซ้อนและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศซึ่งในเบื้องต้นนะครับทางกสทช.นั้นเสนอแผนให้กระทรวง ICT ใช้เงินทุนสนับสนุนจากโครงการทุนวิจัยและพัฒนาในกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะหรือชื่อย่อคือกทปส.ส่วนภารกิจที่ 2 คือเรื่องคลื่นความถี่ที่ยังมีความเห็นไม่ตรงกันโดยบริษัท TOT จำกัดมหาชนต้องการคลื่นความถี่ 900 เมกะเฮิรตซ์ไว้ใช้ในงานต่อหลังจากสัญญาณสัมปทานสิ้นสุดรวมถึงคลื่นความถี่ย่าน 470 เมกะเฮิรตซ์ด้วย เดิมทีนั้นทาง TOT นั้นขอใช้งานด้วยการปรับปรุงเทคโนโลยี แต่กสทช.นั้นไม่อนุมัติ TOT จึงยื่นฟ้องศาลปกครอง โดยยืนยันว่า TOT มีสิทธิ์ในคลื่นมาตั้งแต่อดีต ส่วนคลื่น 1,800 เมกะเฮิรตซ์ที่บริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชน หรือ DTAC นะครับ ได้แจ้งคืนคลื่นในส่วนที่มีสิทธิ์ในการใช้คลื่น 25 เมกะเฮิรตซ์เพื่อให้ทางกสทช.นั้นนำไปประมูล แต่ต้องรอหนังสือตอบกลับจากบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน ซึ่งอยู่ในฐานะเจ้าของสัญญาสัมปทานก่อน ซึ่งการแก้ไขกฎหมายนั้นจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงสถานะของกสทช.ด้วยว่าจะขึ้นกับสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวง ICT หรือจะเหมือนเดิมคือเป็นองค์กรอิสระนั่นเอง ส่วนมาดูภารกิจที่ 3 กันบ้างครับ นั่นก็คือการทำงานทับซ้อนกันเกี่ยวกับการปราบปรามเว็บไซต์ไม่เหมาะสม หมิ่นสถาบัน รวมไปถึงภารกิจต่างประเทศ กิจการดาวเทียมที่ยังคงทับซ้อนกันอยู่ ก็ต้องชัดเจนเพื่อประโยชน์ต่อประเทศต่อไป ถ้าจะพูดถึงงานอีเวนต์ IT ที่ญี่ปุ่น หลายๆ คนคงต้องนึกถึงงาน CEATEC หรือ Combined Exhibition of Advanced Technologies อย่างแน่นอน ปีนี้จัดขึ้นในวันที่ 7-11 ตุลาคมที่ผ่านมา แน่นอนครับว่าต้องมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่น่าสนใจมากมาย เริ่มกันที่บูธโตชิบะได้มีการนำหุ่นยนต์ที่หน้าตาเหมือนมนุษย์อย่างไอโกะชิฮาระที่สามารถเป็นล่ามภาษามือและยังสามารถพูดได้อีกด้วย หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับควบคุมด้วยระบบปฏิบัติการ Android ซึ่งไอโกะชิฮาระนั้นจะมีหน้าที่ประชาสัมพันธ์และเป็นเจ้าหน้าที่ต้อนรับของบูธโตชิบะนั่นเองครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับโตชิบะยังจัดแสดงแว่นตาอัจฉริยะที่ออกแบบมาคล้ายกับ Google Glass แต่เป็นแว่นที่เหมือนคนทั่วไปใส่กัน ที่สามารถแสดงผลต่างๆบนหน้าจอแว่นได้ ไม่ว่าจะเป็นการรายงานสภาพอากาศหรือการออกกำลังกายอีกด้วย มาถึงเทคโนโลยีหุ่นยนต์อีกตัวครับจากออมรอนตัวนี้นะครับสามารถตีปิงปองได้และเคลื่อนไหวรวดเร็ว จนสามารถเล่นปิงปองแข่งกับคนจริงๆได้ แถมนะครับมนุษย์ยังสามารถเอาชนะหุ่นยนต์ปิงปองตัวนี้ได้ยากอีกด้วย เป็นที่รู้กันว่าใน CEATEC ในทุกๆปีนั้นจะต้องมีเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ก้าวหน้ามาจัดแสดง ในปีนี้ก็เช่นกัน Exoskeleton Suit หรือชุดหุ่นยนต์ที่มนุษย์สามารถสวมใส่ได้ตัวนี้นั้นดูๆไปแล้วน่ากลัวครับ เหมือนหลุดออกมาจากในภาพยนตร์ไซไฟที่เราเคยดูๆกัน ซึ่งเจ้า Exoskeleton ตัวนี้เป็นผลงานของ Skeletonics ครับ การใช้งานนั้นก็ต้องเข้าไปอยู่ในชุด Exoskeleton ก่อน แล้วก็สวมมือเข้าไปกับกลไกบังคับ จากนั้นเมื่อใส่ชุดเรียบร้อย เวลาที่เราขยับแขนขึ้นหรือลง แขนของชุดหุ่นยนต์ก็จะขยับตามการเคลื่อนไหวของแขนผู้บังคับนั่นเอง โดยตอนนี้นะครับ Exoskeleton ที่ถูกนำมาแสดงในงาน CEATEC ในครั้งนี้นั้นยังเป็นต้นแบบอยู่ครับ โดยผู้ผลิตนั้นมุ่งหวังพัฒนาชุดหุ่นยนต์แบบนี้ออกมา เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพความแข็งแรงของผู้ที่สวมใส่ในการทำงานโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ที่สามารถยกของหนักๆได้โดยไม่มีผลกับผู้ที่สวมใส่นั่นเอง รวมไปถึงการเข้าไปเป็นตัวช่วยสำหรับผู้พิการต่างๆ อีกด้วย นับว่าเป็นไอเดียที่ดีครับในการพัฒนาเทคโนโลยีให้เข้าเป็นตัวช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ และยังได้ช่วยเหลือผู้พิการอีกด้วยครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีในงาน CEATEC 2014 เท่านั้นนะครับ แต่ช่วงนี้เราจะพักสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตกันต่อกับ DG เก่ง สักครู่เดียว
และสำหรับวันนี้นะคะ เก่งจะขอพาทุกคนมาดูอีกหนึ่งนวัตกรรมของหนังสือนั่นก็คือ Audio Book หรือว่าหนังสือพูดได้นั่นเองค่ะ
สนับสนุนโดย คอมทูเดย์ นิตยสารไอทีอันดับหนึ่งของไทย สนุกง่าย อ่านได้ทุกคน
Business Plus Magazine, Print and Digital.
สวัสดีค่ะ วันนี้เก่งขอเอาใจนักอ่านทุกๆคนนะคะ ด้วยการพามาเที่ยวงานมหกรรมหนังสือระดับชาติ ครั้งที่ 19 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นงานเอาใจคนรักการอ่านส่งท้ายปลายปี เพราะว่าค่ายหนังสือต่างๆเนี่ยก็จะขนหนังสือใหม่ๆ มาเปิดตัวให้ได้อ่านกันรวมถึงมีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมกันด้วย เพราะฉะนั้นใครที่เป็นนักอ่านตัวยงเนี่ยห้ามพลาดงานนี้เด็ดขาดค่ะ จริงอยู่นะคะ เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดอยากรู้อะไรก็สามารถ search หาใน Google ได้ แต่ว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยอาจจะไม่ครบถ้วนรวมถึงอาจจะไม่มีแหล่งอ้างอิงด้วย เพราะฉะนั้นสุดท้ายตัวเลือกที่ดีที่สุดก็คือหนังสือที่เป็นรูปเล่มค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยก็มีหลาย ๆ คนที่เอาหนังสือที่เป็นรูปเล่มมาแปลงให้เป็นดิจิทัลหรือว่าอีบุ๊กที่เรารู้จักกันทำให้เราสามารถหาอ่านง่าย ๆ นะคะบนสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตด้วย และสำหรับวันนี้นะคะ เก่งจะขอพาทุกคนมาดูอีกหนึ่งนวัตกรรมของหนังสือนั่นก็คือ Audio Book หรือว่าหนังสือพูดได้นั่นเองค่ะ จริงๆ Audio Book เนี่ยเมืองนอกเขาใช้กันอย่างแพร่หลายแล้วก็เยอะมากนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่สะดวกที่หยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน จะดีกว่าไหมถ้ามีคนมาอ่านหนังสือให้เราฟัง ขับรถก็ฟังได้นั่งรถเข้าฟิตเนสก็ฟังได้ แทนที่จะฟังเพลงก็เปลี่ยนมาฟังหนังสือพูดได้แบบ Audio Book แบบนี้ สะดวกกว่าและก็ได้สาระมากกว่าด้วยค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือพัฒนาของหนังสือในบ้านเราจากหนังสือรูปเล่มมาเป็นอีบุ๊กจากอีบุ๊กตอนนี้เราก็มี Audio Book กันแล้วนะคะ ซึ่งหนังสือใน Audio Book เนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายหมวดหมู่หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นบริหาร เรื่องของธุรกิจจิตวิทยาการพัฒนาตัวเองไปจนถึงนิยายแล้วก็ top seller ต่างๆ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถลองมาสัมผัสประสบการณ์ Audio Book กันได้ที่บูธของ AIS Bookstore ในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 19 ค่ะ สำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Audiobook นะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ www.ais.co.th/bookstore ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของเก่งแล้ว ส่วนครั้งหน้าจะมีอะไรมาฝากกันต้องคอยติดตามนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เก่งขอตัวไปเดินช้อปปิ้งซื้อหนังสือก่อน วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
AIS ชีวิตในแบบคุณ หลังจากที่ปล่อยให้ Apple เปิดตัวสร้างกระแสบนสมาร์ทโฟนกันไปแล้วกับ iPhone 6 และ iPhone 6 Plus ตอนนี้นะครับทางด้าน Google ไม่ยอมน้อยหน้า ถึงเวลาที่จะปล่อยสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่กันบ้าง นั่นก็คือ Nexus 6 นั่นเอง Nexus 6 นั้นเป็นระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดของ Android 5.0 Lollipop หน้าจอ AMOLED ขนาด 5.96 นิ้ว ความละเอียด Quad HD 2560 x 1440 พิกเซล หน่วยประมวลผล Snapdragon 805 Quad Core 2.7 GHz หน่วยประมวลกราฟิก Adreno 420 GPU RAM ที่ 3 GB ความจำภายใน 32 และ 64 GB กล้องหน้า 2 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซล และยังมีเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Turbo Charging ชาร์จเพียงแค่ 15 นาที สามารถใช้งานได้นานถึง 6 ชั่วโมง และผู้ที่รับหน้าที่การผลิต Nexus 6 นั่นก็คือ Motorola นั่นเอง แน่นอนครับว่ารูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายๆกับ Moto X ตามที่ลือกันเป๊ะ คราวนี้เลยต้องคอยจับตาดูนะครับว่า Nexus 6 นั้นจะสามารถแข่งขันในสนามสมาร์ทโฟนครั้งนี้ได้หรือไม่ เพราะคู่แข่งเยอะเหลือเกินครับ ไม่ว่าจะเป็น Samsung Apple และอีกหลายๆค่าย แต่การต่อสู้ในครั้งนี้นั้นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ไปนั่นก็คือพวกเราผู้บริโภคนั่นเอง ช่วงนี้ตลาด Smart Wearable หรืออุปกรณ์สวมใส่อัจฉริยะกำลังอยู่ในช่วงแข่งขันที่ดุเดือดไม่น้อยครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง Android เองที่มีอุปกรณ์ Android Wear ออกมามากมายอย่าง Moto 360 Samsung Gear Live LG G Watch หรือว่าจะเป็นฝั่งของ Apple เองก็เพิ่งเปิดตัว Apple Watch ไปเมื่อไม่นานนี้ครับ ล่าสุดครับได้มีการเปิดตัวอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ Pulse นั่นเอง นาฬิกาอัจฉริยะตัวนี้มาจากศิลปินชื่อดัง Will I Am จาก Black Eyed Peas ครับสำหรับความสามารถของเจ้า Pulse นั้นจริงๆแล้วก็ไม่ได้ต่างจาก Smart Watch ทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นเช็คข้อความจาก Facebook Twitter หรืออีเมล สามารถใช้งานโทรออกเป็นโทรศัพท์ได้ และก็มีผู้ช่วยอัจฉริยะอารมณ์เหมือน Siri ของ Apple ครับแต่บนเจ้า Pulse นั้นจะใช้ชื่อว่า Anida แทน แถมยังมีความสามารถด้านฟิตเนส และสามารถเช็คอารมณ์ของเราได้ผ่านทางแอปได้อีกด้วย โดย Pulse นั้นจะมาพร้อมกับ RAM 1 GB ความจุภายในอยู่ที่ 16 GB รองรับ GSM 3G Wi-Fi Bluetooth GPS Pedometer และ Accelerometer มาพร้อมกับ 5 สีมาตรฐาน ดำฟ้าขาวชมพูส้ม และเวอร์ชัน High End สีทองครับ และในเมื่อตอนนี้มี Smart Watch ออกมาให้เลือกมามากมายแบบนี้ ซึ่งความสามารถจะคล้ายๆกันแตกต่างกันนิดหน่อยก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วครับว่าชอบแบบไหน นี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นวิวัฒนาการของวงการเซลฟี่เลยก็ว่าได้ครับ นับตั้งแต่มีการพัฒนาหุ่นบิน หรือเครื่องอากาศยานไร้คนขับขนาดเล็กที่เราเรียกกันสั้นๆว่าโดรนซึ่งจะมีการติดตั้งกล้องเข้าไปกับตัวเครื่องทำให้สามารถถ่ายภาพตัวเองเป็นมุมกว้างจากด้านบน ยิ่งตอนนี้กำลังจะมีเจ้า Nixie โดรนขนาดจิ๋ว Nixie นี่นะครับเป็น1ใน 10 ทีมที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายในโครงการ Make It Wearable ของทาง Intel ที่เป็นโครงการในการพัฒนาอุปกรณ์ IT พกพา โดยผู้ที่ชนะเลิศนั้นจะได้รับเงินรางวัลสำหรับพัฒนาโครงการถึง 500,000 ดอลลาร์ก็ราว 16 ล้านบาทเลยทีเดียว Nixie เป็นโดรนแบบ 4 ใบพัดที่มีกล้องติดอยู่กับตัว สามารถจัดเก็บโดยการแปลงเป็นกำไลสวมข้อมือได้เมื่อไม่ใช้งาน ประโยชน์ของมันก็คือ สามารถเก็บภาพและภาพวิดีโอของผู้ใช้ในขณะที่ปล่อยให้มันบินอยู่เหนือตัวเรา เปรียบเสมือนว่าเรามีตากล้องส่วนตัวตามเก็บภาพจากด้านบนตลอดเวลา ตอนนี้นะครับ Nixie ยังเป็นตัวต้นแบบที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับ ส่วนโครงการนี้นั้นจะมีออกมาให้เห็นในท้องตลาดหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับทางผู้พัฒนาว่าจะชนะการประกวดไหม หรือถ้าแพ้แล้วจะล้มเลิกกลางคันไปซะก่อนหรือเปล่า ก็คงต้องรอดูกันต่อไป ธนาคารอาคารสงเคราะห์ครบรอบ 61 ปี เติมเต็มสุขเพื่อบ้านเพื่อคนไทย พักสักครู่ช่วงหน้าพบกับ Digital Geek รออยู่แล้ว
วันนี้นะฮะเราได้จำลองนะครับผมโรงงานผลิตไฟฟ้านิวเคลียร์ปรมาณูมาไว้ในรายการเราด้วยฮะนี่ฮะ
ไม่ใช่ครับนี่คือโรงงานผลิตรายการเราฮะ
เอาไม่ใช่เหรอ เอาสวัสดีครับผม <laughs> นี่ผลิตรายการเลยฮะเครื่องนี้
คือมันเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งแต่ว่ายกมาแค่ส่วนเดียวเดี๋ยวคนอาจจะบอกเฮ้ยเนี่ยเหรอคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไม่ใช่นะครับอันนี้คือเป็นแค่ส่วนเดียวของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เรารู้จักกัน
โอ้ ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับถึงเวลาของ Digital Geek พบกับผมดีจีจากจักรจี้ครับ
และผมดีจีแท็บจาก ComToday ครับ
ครับผมพวกเราสองคนรายงานตัวอีกเช่นเคยนะฮะแต่ว่าวันนี้พิเศษนิดนึง
ครับพิเศษยังไงฮะ
อยากจะบอกเพื่อนๆพิเศษ35ธรรมดา30ครับผม
ว่าแล้วเชียวว่ามุกนี้
<laughs> ไม่ใช่
นะครับใส่อะไรเพิ่มฮะวันนี้เราใส่สาระเพิ่ม
พอแล้ว โอ้วันนี้สาระเต็มเหยียดเลยรับรองล้นชามแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเราได้จำลองนะครับผมโรงงานผลิตไฟฟ้านิวเคลียร์ปรมาณูมาไว้ในรายการเราด้วยฮะนี่ฮะ
แน่นอน ครับ ไม่ใช่ครับนี่คือโรงงานผลิตรายการเราฮะ
เอาไม่ใช่เหรอ เอาสวัสดีครับผม <laughs> นี่ผลิตรายการเลยฮะเครื่องนี้
คือมันเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งแต่ว่ายกมาแค่ส่วนเดียวเดี๋ยวคนอาจจะบอกเฮ้ยเนี่ยเหรอคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไม่ใช่นะครับอันนี้คือเป็นแค่ส่วนเดียวของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เรารู้จักกัน
โอ้ ครับผม ครับผมพี่ตั้มอธิบายหน่อยวันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรกันดีฮะ
นะครับ จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของตัว CPU นะครับซึ่งที่อยู่ตรงหน้าของเราตรงนี้เนี่ยที่เห็นอลังการอยู่นี้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือเป็น CPU รุ่นใหม่นะครับชื่อรหัสว่า Devil Canyon
เป็น CPU ที่ใหญ่มากเลยนะฮะ
ไม่ใช่ครับจริงๆแล้วคือ CPU เนี่ยมันจะเป็นแค่ตัวเล็กๆอยู่ข้างใน
เอาอยู่ข้างล่างพัดลมตัวนี้ใช่ไหมฮะ
อยู่ข้างล่างพัดลมใช่ครับแล้วอันนี้จะเป็นตัวระบายความร้อนให้กับ CPU
พัดลมนี่ใหญ่กว่า CPU เยอะเลยนะ
ถูกต้องครับจริงๆแล้วเมนบอร์ดก็ใหญ่กว่า CPU เยอะเหมือนกันครับ
ครับผมไอ้เมนบอร์ดมันแน่นอนสิเพราะมันต้องเสียบอุปกรณ์หลายๆอย่างไว้ในบนเมนบอร์ดไงครับ
อันนี้คือเมนบอร์ดที่ใหญ่มากส่วน CPU จริงๆแล้วเนี่ยที่เราเรียกกัน
ฮะ
Core i3 Core i7 อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับผม
ก็จะเป็นชิปที่อยู่ตรงนี้ฮะนะครับต้องระวังนะฮะไม่ให้มันหายนะครับ
ครับ ครับผม
เพราะว่ามันจะแพงมาก
เป็นชิปหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นเหมือนกับสมองกลในการควบคุมคอมพิวเตอร์
ใช่แล้ว ทุกอย่างเลยนะครับที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการประมวลผลต่างๆจะเร็วไม่เร็วก็ขึ้นอยู่กับ CPU สำหรับตัวนี้ไม่ได้เน้นในเรื่องของการเอาไปฝังในอุปกรณ์ต่างๆครับเน้นในเรื่องของความแรงนะครับตัวนี้เป็น
ครับผม ฮะ
Core i7
ครับผม
นะครับ C790K
นี่คือรหัสนะฮะของตัวนี้
ใช่ครับนะฮะก็ที่บอก
หรือว่าใช้ชื่อว่า Devil Canyon
ใช่แล้วจริงๆแล้วมันเรียกว่าเป็น Core i รุ่นที่
ครับ
4 Gen 4แต่ว่าเป็น Gen 4 รุ่นใหม่
เพราะว่า Gen 4 เดิมคือ
งงไหม
Haswell ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่า Intel คิดอะไรนะครับก็ออกมาเป็น
ครับผม
Gen 4 รุ่นใหม่ทำไมไม่ออกมาเป็น Gen 5 เลยครับ
นั่นสิ
ไม่เข้าใจครับใครที่กำลังมองหาซื้อ CPU กรุณาดูด้วยว่าคุณซื้อ
ครับ
CPU รุ่นที่เป็น Gen 4 หรือ
ฮะ
New Gen 4 งงไหม
คือจากเดิม Gen 3 Gen 4 ก็แยกลำบากแล้ว
มีอันนี้มี 4 หรือประมาณว่า
นี่มา Gen 4 กับ 4
4.5
โอ้ตายแล้วฮะมันมีวิธีการเช็คไหมฮะ
นะครับคือจริงๆต้องไปเช็ครหัส
ไม่ทำฮะ
CPU หรือว่าดูลักษณะดูรหัสของตัว
ครับ
CPU อะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันจะมี
ครับผม
4770 อย่างเงี้ยก็จะเป็นรุ่นแรกที่เป็น
ครับ
Haswell อันนี้
ครับ
4790
ใกล้กันมาก <laughs>
ใกล้กันมากครับใกล้กันมากคือดูไม่ออกเลยทีเดียว
ครับผม
นะครับซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ก็คงต้องบอกก่อนว่ามันใช้เมนบอร์ดคนละรุ่นกัน
อ๋อใช้เมนบอร์ดด้วยกันไม่ได้
จริงๆต้องตัว New Gen 4 จะใช้เมนบอร์ดรุ่นใหม่กว่าแต่รุ่นใหม่เนี่ยจะ
ครับ ครับ
support ทุกตัวเลย
อ๋อรุ่นเก่ากว่านั้นก็
นั่นเอง
support ด้วย
ใช่แล้ว
โอ้
นะครับก็อย่างตัวที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับอันนี้เป็นASUS
โอเคเคลียร์ ครับผม
นะครับ
อืม
Maximus
ครับ
7 Formula เป็นเมนบอร์ดสำหรับเล่นเกมนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นหัวใจสำคัญของมันก็คือชิปเซตรุ่นตระกูลที่เป็นซีรีส์9นะครับพวก
ครับ ครับ อืม
Z97
ครับ
H97 อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับก็จะเป็นรุ่นใหม่ที่รองรับทั้งNew Gen 4 แล้วก็ Gen 4 รุ่นเดิมด้วย
ครับ ว้าวไอซี
นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นใครจะกำลังซื้อตอนนี้ซื้อเป็นรุ่นที่เป็นแบบว่าซีรีส์9ไปเลยดีกว่า
ครับผม เพราะมันใช้ได้หมดครอบคลุม
ใช่นะครับแต่ไม่ต้องอลังการขนาดนี้ก็ได้นะคือรุ่นแบบว่าซีรีส์9ปกติราคาประมาณ
ครับ
3-4 พันก็มี
อืม
แต่รุ่นนี้น่าจะเป็นหมื่น
เพราะตัวนี้แบบ top ๆเลยมีกรงมีเกราะมาให้เสร็จสรรพเลยนะฮะ
ใช่ครับ มีกรอบมาให้เรียบร้อยเลยใช่ครับ
ทีนี้พี่แจ๊บอยากถามนิดนึงตัวนี้ไอ้
ครับ
CPU ของ Intel ตัวใหม่
ครับ
Gen 4 Devil's Canyon เนี่ยมันแตกต่างจาก
ครับ
Gen 4 เดิม Haswell ยังไงบ้าง
ก็มีเรื่องของการปรับแต่งในเรื่องของโครงสร้างภายในเล็กน้อยอย่างที่บอกนะครับแต่คงจะไม่ลงลึกถึงรายละเอียดเทคนิคมากแล้วก็ที่เด่นๆของมันเลยจริงๆคือเป็นตัวแรก
ครับ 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 อือฮึ
ที่มีความเร็วทะลุ4 กิกะเฮิรตซ์
โอ้โห เร็วมากอ่ะ
ใช่
มีหน้าเขาใช้ชื่อ Devil Canyon
4 กิกะเฮิรตซ์ นี่คือประมาณว่าทั้งทุก core ที่เป็น quad core ของเขาเนี่ยสามารถวิ่งได้4กิกะเฮิรตซ์พร้อมกัน
ครับ ครับ
เพราะปกติเนี่ยเราจะรู้จักคำว่า Turbo Boost แต่ว่า
ครับ
มันจะขึ้นไปถึง4กิกะเฮิรตซ์แต่ว่าไม่ทุกเข้ากันทุก
ครับ
core
อื
นะครับแต่ตัวนี้จะขึ้นไปถึง4แล้วก็สามารถ
ม
Turbo Boost ขึ้นไปได้ถึง 4.4 กิกะเฮิรตซ์
เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงที่สุดในบรรดา CPU ของ Intel ที่มีอยู่ตอนนี้แล้ว
ใช่นะครับเฉพาะกลุ่มที่เป็นเดสก์ท็อปกับ Home Use ตามบ้านทั่วๆไปนะครับยังมีรุ่นที่เป็น
อืม ครับผม
Extreme อีกแต่นั้นก็จะเป็นอีกคนละกลุ่มกัน
ครับผม อืมเข้าใจแล้วครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยหลักการใช้
นะครับใช่
CPU เหมาะกับคนประเภทไหนฮะที่จะต้องเลือก Devil's Kong Devil's Canyon มาใช้ฮะ
โอ้โห แรงขนาดนี้ฮะก็อย่างเช่นในเรื่องของการเล่นเกมแน่นอนเลยใส่บอร์ดแบบนี้เล่นเกมแน่นอนครับคือใช้งานหนักๆอ่ะเล่นเกม
ฮะ อ๋อเล่นเกม ฮะ ครับ
งาน production ต่างๆเช่นการตัดต่อวิดีโอเนี่ยถ่ายรายการของเรานี่ไงเนี่ยถึงได้บอกว่านี่คือโรงงานนี่ไง
อ๋อ โรงงานของเราอยู่นี่นี่เองเครื่องนี้เลย
ใช่ครับ ถ้าออกช้าออกเร็วก็คือเครื่องนี้ไม่ใช่
นะ โอ้ยอย่างนี้เราคงจะเห็นเร็วๆแน่นอนว่ามันแรงมันแรง
แน่นอน ถูกต้องแรงที่สุดละ
อ่า ครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวได้เจอเร็วๆนี้แหละ
ครับ
เราเจออีกหลายตอนต่อจากนี้ด้วย นะฮะ
ประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นพวกงานหนักๆที่ใช้งานแอนิเมชันก็ได้แต่ว่าถ้าแอนิเมชันหนักๆจริงๆเขาจะอาจจะมี
ครับผม แอนิเมชัน
server farm ที่เป็นแบบว่าใช้งานโดยเฉพาะของเขา
โอ้ ครับผม
นะครับก็เป็นกลุ่มที่เป็นแบบ workstation ก็ได้
ครับ
ประมาณนี้นะครับใช้งานหนักๆทั้งหลาย
ครับผม
นะครับก็ สำหรับคนที่ต้องการความแรงจัดไปเลยนะครับแต่ว่าอยากจะฝากไว้นิดนึงสำหรับคนที่กำลังจะจัดสเปคคอม
ครับผม ยังไงฮะ
นะครับเครื่องจะแรงหรือไม่แรงไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ CPU Mainboard RAM แค่นี้ไม่ใช่มันยังขึ้นอยู่กับส่วนประกอบอื่นๆด้วยนะครับ
เช่นครับ
บางคนบอกว่าเฮ้ย Core i7 ซื้อมาต้องแรงแน่นอนใส่แรม2กิกมันก็ไม่ใช่
ครับ คือแรมมันน้อยไป
ถูกต้องนะครับหรือว่าซื้อมาปุ๊บการ์ดจอ onboard
ครับ
เอามาเล่นเกมทำไมไม่ลื่นเลยกระตุกมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมฮะหรือโหลดข้อมูลช้าจังเลยเพราะว่าคุณไปใส่เป็นฮาร์ดดิสก์
อืม อืม ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเอางบอาจจะไม่ต้อง Core i7 ก็ได้อาจจะเหลือ Core i5 ก็ได้นะครับแล้วก็ใส่แรมสัก8กิกหรือ 16กิกอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็น
ครับ อืม ฮะ
SSD
ครับ
Solid State Drive แบบนี้ก็จะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาซื้ออยากจะได้ประสิทธิภาพดีๆ
ใช่
ต้องซื้อทุกส่วนให้มันครบแบบดีด้วย
balance กัน
อ่า
ถ้าเกิดว่าตัวในตัวหนึ่งดีแต่อีกตัวหนึ่งฉุดไว้เครื่องมันก็ไม่แรงนั่นเองครับ
อืม ครับ ครับผม อ่ะก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันเพราะว่าเวลาไปซื้อจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังเดี๋ยวมาถามพี่แต๊บโอ้ทำไมเครื่องมันช้าจังเลยอย่างนี้เดี๋ยวยุ่งกันใหญ่เลยนะฮะ
ก็ฝากไว้ ครับ ใช่ หรือก่อนซื้อก็สอบถามเข้ามาได้เหมือนกันนะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กของเรานะครับทาง Facebook และ
ถูกต้อง ครับ
Twitter ครับ
ถูกต้องแล้วนะฮะรวมไปถึงนะฮะดูรายการช่วงนี้ย้อนหลังกันได้เลยนะฮะผ่านทาง Techtvthailand นั่นเองนะครับ
ครับ
ส่วนครั้งหน้าฮะพี่แท็บจะอะไรมาฝากงั้นติดตามกันได้ใน Digital Geek วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณดิจิจักรและดิจิแท็บครับ ที่มาเจาะลึกเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้เราได้รู้จักกันครับ มหกรรมงานแสดงและจำหน่ายสินค้าไอทีตอกย้ำความยิ่งใหญ่ส่งท้ายปลายปีกับงาน The New Look Commart Comtech 2014 ภายใต้คอนเซปต์ The New Look Work Play Showcase ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อนำไปสู่ความเป็น New Look ที่จะทำให้งาน Commart Comtech นั้นเป็นงาน IT Solution Showcase และ IT Trading และพร้อมยกระดับงานให้เป็นงานแสดงสินค้า IT Expo ของเมืองไทยและอาเซียนต่อไป ห้ามพลาดนะครับ สามารถเข้าไปติดตามกิจกรรมหรือร่วมสนุกกับเราได้ที่ www.commartthailand.com/register หรือจะไปลงทะเบียนที่หน้างานเพื่อรับของที่ระลึกได้ทันที วันที่ 6-9 พฤศจิกายนนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพียงแค่คุณกล้าที่จะเปลี่ยนเลือกอย่างฉลาดก็จะสนุกไปกับไลฟ์สไตล์ Commart Comtech 2014 พลาดไม่ได้นะครับ 6-9 พฤศจิกายนนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ ใหม่ Isuzu D-Max X Series และแล้วเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วครับ วันนี้เวลาของการอัปเดตสีสันแห่ง Digital Lifestyle หมดลงแล้ว กลับมาพบกับ Cyber City ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ